อันนี้ เอาให้ค้างคาวช่วยเหรอคะ
ค้างคาวช่วยผสมเกสร
ค้างคาวช่วยผสมเกสรซึ่งสวนอื่นๆเขาจะไล่
จะไล่แต่ผมไม่ไล่
ไม่ไล่เพราะว่า
ครับ ไม่เห็นมัน ได้ปีแล้วก็ติดดีค้างคาวมาอยู่
อืมเขาจะมาช่วย
ครับ ช่วยผสมเกสรเราไม่ต้องกวาดดอก
อ่า <laughs> ค้างคาวมีประโยชน์นะคะอย่าเพิ่งไปทำร้ายเขาอย่าเพิ่งไล่เขา โอ้โหต้นอันนี้อายุแปดสิบวันนะคะ ยังไม่เต็มดียังสวยขนาดนี้นะคะ
ยังไม่เต็มที่สิครับดูตูดนะตูดยังชัดนี่มันต้องตูดเต็ม
อืม ใช่ใช่ยังไม่เต็ม
แต่ก็พูดถึงว่าเปิดเพลงนั้นดีนะรู้ได้มันก็จับครับ
เออ
ครับดีดีมากถ้าว่าเป็นยาทาผิวก็ของดีเลย
อะไร
เออ
ครับ
เออ ให้พูดไปอีกรอบหนึ่ง
อะไรนะ
พูดไปพูดไปสุดยอดสุดยอด
อะไรนะพี่ว่าอะไรนะ
ว่าถ้าเป็นเป็นพวกยาทาผิวก็เบอร์หนึ่งเลยเบอร์เพลนนะ
อ๋อ
เหมือนโลชั่นแหละเพียง
โลชั่นนะ
ถ้าถ้าบำรุงผิวเวอร์แพนก็มาอันดับหนึ่งอืมถ้าเปรียบเทียบกันอ่ะนะ
ใช่ครับ ครับผม
<laughs> วันนั้นเวอร์แพนของดีแน่นอนจ้า
ก็ไอ้เป็นลัง